Ooh, child, listen. Naturally, the voice within me that speaks to thee.
โครงการนี้มีแนวคิดที่จะใช้ภาพของคลื่นทะเลเพื่อสื่อถึงการช่วยเหลือที่แพร่กระจายออกไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งการช่วยเหลือมนุษย์และการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตในทะเล มีการมุ่งเน้นการสร้างรอยยิ้ม ความสนุกสนานให้แก่ผู้คนที่เข้าร่วมกิจกรรม และมีของน่ารักน่ารักกลับบ้านไปด้วย
Won't you reach out and take my hand and tell me
ค่ะ ได้ทักษะการเขียนโครงการค่ะ
ได้ทักษะการทำงานเป็นทีม
ได้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์ นักศึกษา บุคลากร และบุคคลทั่วไปค่ะ
ได้สร้างรายได้ระหว่างเรียนผ่านกิจกรรม
Please hear what I say. True love comes once a lifetime.